สวัสดีค่ะ สบายดี น้องมีชื่อว่านิวนี่สุธิดาจันทรังสีมาจากสปปลาวเด้อจ้ากะขอฝากพี่น้องชาวลาวเป็นกำลังใจให้นิวนี่และกะเป็นกำลังใจให้น้องๆอีก สิบห้า คนแน่เด้อแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฮานาอัญญพัฒน์ชนานิธินะคะ จุดเด่นของหนูก็คือเสียงร้องค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโจฮุยหมิงนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อมารีนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคน ฝากติดตามพวกหนูด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูพวกหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายนะคะ ก็เป็นน้องเล็กของพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เกลนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เกรซค่ะ ก็เต็มที่ทุก mission ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรายการด้วยนะคะ ว่าจะมันแค่ไหนขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวานะคะ หนูก็จะตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ ก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดแข่งขันรายการเด็กฝึกนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามน้ำแล้วก็น้องๆ แล้วก็ฝากติดตามรายการด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนทั้ง สิบสอง episode ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าสานะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฟ้าสาและเพื่อนๆอีกทั้ง สิบหก คนนะด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อผัดผัดนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยเอ็นดูพวกเรานะคะ แล้วก็ผัดผัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กีน่านะคะ เป็นสาวลูกครึ่งลาวเวียดนามค่ะ ก็ฝากติดตามรายการเด็กฝึกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากถึงครอบครัวชาวหลวงพระบางนะคะ ติดตามรายการพ่อภูเขาและก็ติดตามกีน่าเด้อขอบใจ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวนะคะ ฝากเอ็นดูบิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฟองเบียร์ค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ฝากเอ็นดูหนูนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามพวกหนูเด็กฝึกด้วยนะคะ
ให้น้องๆส่งตัวแทนก็ได้ค่ะว่า มีอะไรอยากจะบอกหรือว่าฝากคุณผู้ชมให้ติดตามรายการเราหน่อย
ก็นิวนี่นะคะอยากฝากทุกคนนะคะว่าพวกเราทั้ง สิบหก คนนะคะ ตั้งใจฝึกฝน ฝึกซ้อมทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะมีรายการดีๆ ให้ทุกคนได้รับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะมาติดตามพวกเราได้ที่ ไอ จี เด็กฝึก Official ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มีใครกลัวไหมคะ ไหน อ่ะ
อ่าต้องบอกว่ารายการนี้พวกเรายังไม่รู้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรบ้างก็มีแค่เตรียมใจที่จะสนุกไปในรายการแล้วก็รับ challenge ต่างๆ ค่ะ ก็พวกเราทุกคนทำเต็มที่แน่นอนค่ะ ใช่ ค่ะก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆสื่อแล้วก็คนดูทุกท่านนะคะ ติดตามรายการเด็กฝึกแล้วก็พวกเราทั้ง สิบหก คนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ